กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี FC บ่าวคำจุนสู่ผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนกะยืนอยู่ที่ สถานีเคหะเนาะพี่น้องก็คือสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนาะซึ่งมื้อนี้พี่น้องบ่าวคำจุนจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางไปวัดอโศการามเนาะพี่น้องเนาะอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้อง เนี่ยด้านหลังของเราก็คือ ซึ่งเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาที่สถานีสำโรงเนาะพี่น้องแล้วก็ นั่งจาก รถไฟฟ้าสายสีเขียวมาจากสำโรงเนาะพี่น้องมาลงอยู่ที่เคหะเนาะซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนจะไปวัดอโศการามเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งอยู่จังหวัดสมุทรปราการเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคำจุนสิพาไปชมบรรยากาศอยู่หันก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่บ่าวคำจุนไปแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้พา FC ไปชมนำกันเนาะพี่น้อง ซึ่งบ่าวคำจุนจะเดินทางด้วย ลงไปนี่ก็จะเดินทางด้วยรถสองแถวเนาะพี่น้องเนาะก็คือ สาย36เนาะไปลงตรงซอยเลยเนาะพี่น้องซอยเขาวัดเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน อ๋อนี่เนาะพี่น้องบรรยากาศที่สถานี เคหะเนาะเป็นจุด สิ้นสุดของสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวพอดีเลยเนาะ หากว่าท่านผู้ชมอยากจะเดินทางไป สถานที่ตากอากาศบางปูก็สามารถมาลงที่สถานีนี้ได้เลยเนาะพี่น้อง ก็ต่อสองแถวไปเนาะ รถสองแถวเพิ่นก็หลายๆ จอดรออยู่ตรงสถานีเคหะ ก็บ่ไกลเนาะพี่น้องวัดก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ3 กิโลกว่าเนาะ นี่เนาะพี่น้องรถหนึ่งเอ้ยหนึ่งว่าสาย36เนาะเพิ่นก็จะผ่านวัด น่าจะประมาณ3 กิโลเนาะ เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศกันอยู่พู้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำจุนก็ได้เดินทางมาฮอดซอยทางเข้าวัดแล้วเนาะพี่น้องวัดอโศการามเนาะพี่น้องพู้นเนาะจะอยู่โซนพู้น จะมีป้ายบอกใหญ่ๆบอกเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าเราต้องข้ามไปถนนฝั่งนั้นเนาะ นี่จะมีสะพานตรงนี้เนาะนั่งรถมาประมาณ5 นาทีเนาะพี่น้องนั่งสองแถวมาจากสถานีเคหะประมาณ2 นาทีก็จะมาถึงตรงจุดนี้เนาะ แล้วเฮาสิพาข้ามไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้องก็คือวัดอโศการามเนาะ เป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งจังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนยังบ่ทันเคยเข้าไปแต่ว่าบ่าวคำจุนได้ เห็นเพิ่นรีวิวมาก็หลายช่องเลยเนาะพี่น้องหลายสื่อเลยเนาะเดี๋ยวเราไปชมนำกันพี่น้องแต่ว่า บ่าวคำจุนสอบถาม สองแถวเนาะเพิ่นบอกว่า ให้นั่งวินเข้าไปพี่น้องเพราะว่าจากถนนใหญ่เข้าไปประมาณ1 กิโลเนาะถ้าสิเดินก็เดินก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่า มีวินอยู่ราคาบ่แพงเพิ่นว่าประมาณ15 บาทเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันพี่น้อง เนาะ โอ้ยใกล้ๆเนาะพี่น้องนั่งมาประมาณ 4 นาทีนี่แหละ <laughs> เพราะว่าบ่าวจุนได้ขึ้นไปนั่งรอในรถกับประมาณ2 นาทีเนาะ จากสถานีเคหะมาเนาะ เราก็ข้ามมาฝั่งนี้ สองแถวหลายพี่น้องสองแถว จะ นี่เนาะสายเราสามารถนั่งสาย36ไปกลับขึ้นไปก็ได้เนาะพี่น้องไปขึ้น รถไฟฟ้าเนาะ โอ้แถวนี้เพิ่นมีการก่อสร้างนะพี่น้อง ยังก่อสร้างกัน นี่ เทศบาลบางปูเนาะ ซอย60เนาะพี่น้องนี่เนาะ ซอย60เด้อ เนาะทางเขาเพิ่นจะเขียนป้าย บักใหญ่ๆเด้อ ป้ายทางเข้าวัด เดี๋ยวบ่าวจุนสิได้นั่งวินเข้าไปเนาะ เอาพี่น้องบ่าวจุนก็ได้นั่งวินไปเนาะเพราะราคาวินก็10 บาทเนาะพี่น้อง ถึงแล้ว ถึงแล้วใกล้ๆเอง จอดตรงนี้ก็ได้พี่ เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำจุ่นก็ได้นั่งวินเข้ามาเนาะ ค่าวินเพิ่นเข้ามาวัดจากถนนใหญ่มาเนาะพี่น้อง 10 บาท <laughs> ประมาณ 1 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอานำ 10 บาท แล้วก็มีวินออกพาออกไปพร้อมเนาะพี่น้อง เพิ่นวินก็จะอยู่ทางออกพอดี เดี๋ยวไปเบิ่งวัดพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางใดทางเข้า นี่ วัดเพิ่นปลูกต้นไม้หลายอีหลี แถวนี้จะใกล้สถานที่ตากอากาศบางปูเนาะพี่น้อง หากว่าท่านผู้ชมอยากจะมาเที่ยวมาชมวัดนี้ก็สามารถมาได้เนาะพี่น้อง นั่งรถ BTS มาลงที่สถานีเคหะเนาะ แล้วก็นั่งสองแถวมา 10 บาทเนาะพี่น้อง มาลงอยู่ใกล้ๆ เนี่ย ประมาณ 4 นาทีเนาะพี่น้อง ถ้านั่งจริงๆ ก็ประมาณ 1 นาที 2 นาทีนี่แหละเนาะ มาฮอดตรงทางเข้าวัดพอดี เพิ่นจะมีป้ายใหญ่ๆ บอกวัดอโศการามเนาะพี่น้อง วัดอโศการามเนาะ เป็นพระเจดีย์ 13 ยอดเนาะพี่น้อง 13 องค์ เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นพาชม บอกเลยว่าเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งอยู่จังหวัดสมุทรปราการที่หลายๆ คนยังบ่ทันเคยมาถ่ายเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันเคยได้มารีวิวเนาะ ซึ่งบ่าวคำจุ่นได้เห็นแฟนเพจหนึ่งเพิ่นแชร์ลงเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุ่นก็ โอ้ นี่พี่น้อง หมาเห่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ ปาดปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เข้ามาภายในบริเวณวัด เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิให้พี่น้องเบิ่ง สิได้ถ่ายวิวอย่างเดียวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเข้ามาบอกเลยว่าเป็นสถานที่สวยงามอีหลี ตื่นตาตื่นใจหลายพี่น้องเอ้ย นี่นะ คักหลายพี่น้องเอ้ย บุญฮอดจอดถึงจริงๆ บ่าวคำจุ่นเห็นแฟนเพจหนึ่งเนาะพี่น้อง เพจดังแหละ เพิ่นได้แชร์สถานที่วัดแห่งนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องนี่เนาะ แดดขนาดเลยมื้อนี้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ด้านหน้านี่ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย เป็นบุญวาสนาของบ่าวคำจุ่นสิได้มาเห็นเนาะ อยากให้พี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง สวยงามหลาย เป็นวัดสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยงามๆ มากๆ จังหวัดสมุทรปราการเนาะพี่น้อง แถมอยู่ใกล้กับ BTS เคหะอีกเนาะ ห่างจาก BTS เคหะมาประมาณ 3 กิโลกว่าเนาะ สวยมากพี่น้อง เป็นพระเจดีย์หมู่ 13 องค์เนาะพี่น้องแล้วก็มีอยู่ 3 ชั้นเนาะ ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวในประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ซึ่งเพิ่นได้แบบออกแบบสร้างตาม ที่ท่านพ่อลีเนาะพี่น้องกำหนด เนาะ เป็นพระมาจนบ่คิดว่าสิได้มาเห็นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง สวยงามมากๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลืมถ่ายทางนี้พี่น้องเอ้ยเอาทางนี้ก่อน <laughs> นี่เนาะ ทางนี้แฮงคักพี่น้อง สวยงามขนาดเลย ปะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในเลยเนาะ ก็แบบจังเป็นสถานที่สวยงามหลายเนาะนี่เพื่อจะปูเสื่อให้เดินพร้อมเพราะว่ามันร้อนเท่าเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้ออยากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง วัดนี้อาจจะหลายคนยังบ่ทันเคยเห็นเนาะพี่น้อง บ่าวคำจุนก็ยังเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็น ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาเดินรอบๆพระเจดีย์13 องค์ นี่นะ เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำจุนพาเข้าไปชมข้างในจักหน่อยเนาะ ป้าพัดลมขึ้นหลายแต่อันนี้ <laughs> เป็นวัดที่พัดลมหลายอีหลีพี่น้องกะวัดเพิ่นก็เปิดตั้งแต่8โมงเช้าเนาะพี่น้องปิด5โมงเย็นเนาะ ไป สีขาวทั้งหมดเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ด สวย สวยงามจริงๆ ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิพาขึ้นไปข้างบน ทั้งเบิดนี่จะมีอยู่สามชั้นเนาะพี่น้อง สามชั้น แล้วก็จะมีพระเจดีย์อยู่ 13 องค์ 13 ยอด ถือว่าเป็น มีแห่งเดียวเลยในประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ แดดก็ขึ้นเพื่อ FC <laughs> มื้อนี้แดดเป็นใจให้บ่าวคำจุ่นถ่ายคลิปสวยเลยเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าวัดนี้จะอยู่ตรงจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลบางปูเนาะพี่น้อง โอ้ ขึ้นมานี่เย็นเลย ขึ้นมาตรงจุดนี้เย็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ดຽວมื้อหน้าพาน้องตะวันมาทำบุญนำกันก่อนพี่น้องเอ้ย สวยมากๆ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง ยังอีกชั้นหนึ่ง สาธุ ได้ขึ้นมาเห็นบุญฮอดจอดเถิงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นไกลๆ พู้นเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนาะ อยู่ตรงสถานีปากน้ำพู้นเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ บริเวณรอบๆพระเจดีย์ 13 หมู่ 3 ชั้นเนาะพี่น้อง เป็นรูปทรงที่แบบสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีแหล่งเดียวในประเทศไทยเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิพาไปฝั่งนั้นต่อเนาะ ไปเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิพาขึ้นไปโซนตรงนี้เนาะ งดงาม งดงาม
หาตัวไปสบายลุยๆ
บอกเลยว่าพี่น้อง วัดนี่สุดๆเลยล่ะ สวยงามที่สุดแล้ว บ่าวคำจุ่นว่าในจังหวัดสมุทรปราการเนาะ นี่ เป็นวัดที่แบบควรมาเนาะพี่น้อง แล้วก็ควรมาทำบุญ ควรมาเบิ่งหั้นนะ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของบ่าวคำจุ่นจริงๆเลย ที่ได้มาเห็นเนาะพี่น้อง เป็นบุญวาสนาหลายพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวคำจุ่นกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะ หากว่า FC อยากจะมาเที่ยวมาชมวัดอโศการามเนาะพี่น้อง จังหวัดสมุทรปราการ กะสามารถมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นพระเจดีย์ 13 หมู่องค์เนาะพี่น้อง หรือว่ามีอยู่ 3 ชั้นเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามตั้งสง่าอยู่จังหวัดสมุทรปราการเด้อ นี่เนาะ ด้านหลังของบ่าวคำจุ่นนี่แหละ สวยงามจริงๆเนาะพี่น้อง อยากให้ท่านผู้ชมมาสัมผัสแล้วก็มาทำบุญวัดนี้หลายๆเด้อเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวคำจุ่นกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ กะสบายดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่สำคัญ FC อยากมา ลืมบอกเนาะพี่น้อง <laughs> หากว่า FC อยากเดินทางมาก็สามารถเดินทางมาได้เนาะพี่น้อง ด้วย BTS เนาะพี่น้อง มาลงที่สถานีเคหะ กะห่างจากเคหะมาประมาณ 3 กิโลกว่าเนาะ นั่งสองแถวมาลงอยู่ที่ซอย 60 เทศบาลบางปูเนาะ ซอย 60 เนาะ แล้วกะนั่งวินเข้ามาประมาณ 10 บาทเนาะพี่น้อง ก็จะมาฮอดวัดเลยเนาะ กะสบายดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ